สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NEWSCORNER มุมข่าวนะครับวันนี้จะเป็นในส่วนของข่าวสารสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โดยมีรายงานข่าวนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะใช้ออปชันในการต่อสัญญากับทางมาคัส แรชฟอร์ดนะครับออกไปอีก 1 ปีนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงในส่วนของการที่นักเตะนะครับจะสามารถพูดคุยกับสโมสรที่ให้ความสนใจได้นะครับในช่วงเดือนมกราคมที่จะมาถึงนี้นะครับโดยปัจจุบันนะครับทางมาคัส แรชฟอร์ดครับยังมีสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับและในกรณีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่สามารถต่อสัญญากับมาคัส แรชฟอร์ดได้นะครับจะทำให้พอถึงเดือนมกราคมที่จะมาถึงนะครับมาคัส แรชฟอร์ดจะเหลือสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแค่ 6 เดือนเท่านั้นนะครับตามกฎนะครับนักเตะสามารถพูดคุยกับสโมสรนะครับที่ให้ความสนใจกับนักเตะได้นะครับและก็สามารถที่จะเซ็นสัญญาล่วงหน้าได้เลยนะครับซึ่งการตัดสินใจในการต่อสัญญาด้วยออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะทำให้นักเตะจะอยู่ค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจนถึงปี 2024 นะครับหรือว่าจบสิ้นฤดูกาลถัดไปนะครับโดยการตัดสินใจครั้งนี้นะครับสืบเนื่องมาด้วยมาคัส แรชฟอร์ดนะครับโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจนะครับในศึกฟุตบอลโลกนะครับ 2022 โดยลงสนามให้กับทีมชาติอังกฤษไปแล้ว 3 นัดนะครับทำได้ถึง 3 ประตูด้วยกันนะครับและก่อนหน้านี้นะครับมีรายงานข่าวว่ามาคัส แรชฟอร์ดนะครับได้รับความสนใจจากสโมสรใหญ่ยุโรปอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงและก็เรอัลมาดริดนะครับจึงอาจจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตัดสินใจในการใช้ออปชั่นขยายสัญญากับทางเจ้าตัวไปอีก 1 ปีนะครับโดยปัจจุบันนะครับมาคัส แรชฟอร์ดรับค่าเหนื่อยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สัปดาห์ละ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับโดยในฤดูกาลนี้นะครับมาคัส แรชฟอร์ดเล่นให้กับต้นสังกัดอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วนะครับ19 นัดทำได้ถึง 8 ประตูกับ 3 แอสซิสต์นะครับถือว่าเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในฤดูกาลนี้นะครับโดยมาคัส แรชฟอร์ดนะครับลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปทั้งสิ้นนะครับ322 นัดนะครับทำได้ 101 ประตูกับ 61 แอสซิสต์นะครับซึ่งการต่อสัญญาอัตโนมัติกับทางมาคัส แรชฟอร์ดนะครับก็จะเป็นในส่วนของการตัดนะครับในส่วนของสโมสรที่จะให้ความสนใจกับนักเตะในเดือนมกราคมที่จะมาถึงนะครับอาจจะมีการเสนอสัญญาฉบับใหม่นะครับในการเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับมาคัส แรชฟอร์ดนะครับเพื่อเป็นการจูงใจให้นักเตะนะครับต่อสัญญาระยะยาวกับทีมต่อไปนะครับก็ต้องมาติดตามกันดูนะครับสุดท้ายมาคัส แรชฟอร์ดนะครับจะตกลงเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับด้วยสัญญาระยะยาวเมื่อไหร่นะครับแต่ด้วยสถานการณ์ของนักเตะปัจจุบันนะครับและการเข้ามาอย่างเอริก เทนฮากนะครับทำให้นักเตะค่อนข้างจะมีความสุขกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับการต่อสัญญากับต้นสังกัดน่าจะมีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงนะครับก็จบไปแล้วนะครับในการสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ